อันนี้คือหนูเป็นหนังก้อนที่อยู่ในซอกเล็บ หนูไม่ได้เป็นเล็บขบ ถ้าเป็นเล็บขบมันจะอีกแบบหนึ่ง การตัดเล็บห้ามตัดตามรูปโค้งของเล็บ หน้าเล็บหนูแหลมๆแต่หนูชอบตัดเข้าโค้ง พอตัดเข้าโค้งมากๆ หนังส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนเกิน พวกเนี้ย แล้วมันก็จะทำให้เรากลายเป็นเล็บขบ นิ้วเล็กๆก็ขบได้นะคะ พยายามตัดเองดูแลแบบที่พี่เอื้อมบอกแล้วน้องก็จะหาย แต่ถ้าเกิดน้องยังชอบแบบว่าไปตัดเข้าไปมากๆ หนูไม่หายหรอก มันจะกลายเป็นเรื้อรัง หนังก้อนนะเป็นเล็บขบยังดีกว่าอีกนะ
ครับ
นี่ค่ะ หนังพวกนี้ก็ต้องตัดออก อันนี้หนูเจ็บไหมเนี่ย
เจ็บครับ
หนูไปตัดมาหรอ หรือว่าเขาตัดให้ หรือหนูตัดเอง
หนูตัดเอง
ไม่เนาะ อันนี้ยังเจ็บเหรอคะ
ครับ
ดีที่หนูตัดแค่แบบว่า ตัดแล้วก็แค่ลึก แต่ถ้าเกิดหนูตัดแล้วหนูดึงเข้าไปข้างในเนี่ย ตัดแล้วก็ดึง ตัดแล้วก็ดึงแก้ยากมาก
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ มันจะต้องกลายเป็นว่าเวลาตัด ถ้าพี่เอื้อมตัดธรรมดาหนูไม่หาย พี่เอื้อมต้องตัดแล้วก็ต้องดึง
อืม เจ็บแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ เอื้อมจะทำให้เบาที่สุดนะ ทนนิดนะลูก หนึ่ง สอง อันนี้หนูเพิ่งงัดมาด้วยปะ
อะไรนะ
หนูงัดไปเมื่อไหร่ งัดมากี่วันแล้วเนี่ย
งัดเมื่อวานก่อน
หนังก้อนไม่ต้องรอว่าให้เจ็บและอักเสบและให้ยาว มันงัดได้เลย เนี่ยหนูดูหนัง นี่คือหนังก้อน นี่ค่ะ
อืม
อารมณ์ให้ ลองไปดูไม่เชื่อ ว่ามันคืออะไร
อุ้ย
เป็นหนังหรือเล็บ
นะ
เป็นหนังหรือเล็บ
งาน
ใช่ แต่ที่หนูไปโดนตัดมาก็ไปตัดเล็บหนูออก พอตัดเล็บออก
อืม
พอแผลหายหนูก็กลับมาเจ็บอีก เพราะว่าเราไม่ได้เอาหนังออกเนาะ อันนี้ก็หนังเหมือนกัน นิดนึงนะคะ พอแห้งแล้วมันจะแข็งมาก ลืมถามเมื่อกี้เจ็บไหม เนี่ยไม่มีเล็บเลย ทนนะ 1 2 3ลูกออกแล้ว ไม่ใช่เล็บชิ้นนี้นะคะ นี่อยู่ข้างล่าง นี่ค่ะลูก หนังก้อนใหญ่มาก หนูดู
อืม
ไม่ใช่เล็บชิ้นนี้นะ นี่คือหนังก้อนนี้ ที่หนูเจ็บอ่ะ หนูโล่งไหม
อืม อืม
หนูไม่ได้เป็นเล็บขบ พี่เอื้อมจะสะกิดเล็บเพื่อที่จะเอาหนังก้อนตรงนี้ของหนูออก แต่หนังก้อนถ้าไม่เอาออกหนูไม่จบ กดอย่างนี้แล้วหนูโล่งไหม
ครับ